สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม อาจารย์นิรนามมาแล้วครับ งวดวันที่ 1 เมษา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เลขสิเข้าหรือบ่เข้า อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้นะครับเนาะ งวดที่แล้วครับ 78 นะครับเนาะ งวดที่แล้ว 78 หลายคนก็ได้โชคครับ หลายคนก็ยังบ่ทันได้ บางคนก็มักสามตัว บางคนก็มักสองตัว ก็บ่เป็นหยังครับ งวดนี้เอาใหม่ครับ ก็มาเบิ่งไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับ ก็อยู่ที่ว่ามักตัวใดแค่นั้นล่ะนะครับเนาะ แต่ถามพ่อเราอยู่ เราว่าเลขงวดนี้ เลขเบิ้ลเราก็มักอยู่เด้ เรายังมักอยู่เลขเบิ้ล เรามัก อันนี้เรามักส่วนตัวเด้อ เรามักส่วนตัวคือ 66 77 88 99 นี่คือเลขเบิ้ลที่เรามักส่วนตัวนะครับเนาะ แล้วก็เลขที่เพิ่นมักสามโต เพิ่นมัก 769 ครับ 769 อาจารย์นิรนาม เลขสามโตเด้ อาจารย์ที่เพิ่นมักเด้อ อันนี้คือเลขเพิ่นมัก แต่ว่าผู้ใดสิมักตัวใด เดี๋ยวมีเลขตารางให้เบิ่งครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ เพิ่นให้มา บ่าวหน่องก็เอามาบอกสู่ฟัง เดี๋ยวสิขอไอ้ไข่บัดนี้ เดี๋ยวบ่าวหน่องแล้วนั่น บ่าวหน่องก็สิไปขอไอ้ไข่ เพราะว่าหลายคนบอกว่าอยากได้เลขไอ้ไข่ แล้วก็สิไป ไอ้เลขไอ้ไข่บ่ปานใดเด้ เพิ่นอยากไปส่องทะเบียนรถไอ้ไข่ที่บ่าวหน่องซื้อมาไหว้ไอ้ไข่ เพิ่นว่าอยากเห็นแฮง เลขทะเบียนรถไอ้ไข่สิเป็นตัวใด ก็เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะ เอาเลขอาจารย์นิรนามก่อนนะครับเนาะ งวดวันที่ 1 เมษา 67 เดี๋ยวบ่าวหน่องขึ้นตัวเลขให้ แล้วก็มาจับคู่กันเบิ่งว่าเจ้าของมักตัวใดนะครับเนาะ งวดนี้เพิ่นก็เขียนศูนย์ไว้ตรงกลางคือเก่าครับ เขียนศูนย์ไว้ตรงกลางเหมือนเดิม สามแถวบนเพิ่นเขียน 769 เลขที่เพิ่นมัก 769 อันนี้เลขเพิ่นมักเด้ 769 ครับ สามตัวล่างเพิ่นเขียน 425 425 ครับผม เพิ่นเขียนตัวล่างมา 425 บ่าวหน่องก็เลยว่า ป่ะ นี่แต่เลขตัวงามๆ แท้ว่าซั่น แต่ว่าเลขเบิ้ลเด้อ เพิ่นมัก 66 77 88 แล้วก็ 99 ครับ งวดนี้ยังมักเลขเบิ้ลอยู่ แต่ว่าเลขสามโตเม็ดเดียวคือเพิ่นมัก 769 ครับ อย่าลืมแตกสองตัวนำละ 769 นะครับเนาะ อ่ะ ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ มักบ่ 06 04 02 05 09 07 มักบ่ ถ้าเลขติดศูนย์ ถ้าผู้ใดมักเลขติดศูนย์เนาะครับเนาะ แต่ว่าเราบอกมาว่า 7 กับ 1เพิ่นบอกแค่นี้7 กับ 1แต่บ่ฮู้ว่างวดนี้สิมี1บ่ ถ้ามี ก็ลองเอา7แปลเป็น1เบิ่งเพิ่นว่าจั่งซี้ ลองเอา7แปลเป็น1ดูให้จบนะครับฟังบ่าวหนองเว้าให้นำ ฟังบ่าวหนองเว้าให้ ทุกคำนำจังสิฮู้ว่า ตัวเลขเป็นแบบใดอิหยังเป็นจังใดพอแล้วว่า ถ้างวดนี้มี1ก็เบิ่งดีๆเพราะว่า7กับ1มันคือกัน เพิ่นว่า7กับ1มันตัวเดียวกันได้ ก็ลองเบิ่งคันผู้ใดมัก1นะ ก็ลองเอา1ใส่ ถ้าผู้ใดบ่มัก1ก็เอา7ใส่เพิ่นบอกแค่นี้ มักบ่ครับ769อันนี้คือเลขพ่อเพิ่นมัก มักแห้ง769แต่คันเป็นบ่าวหนองบ่ บ่าวหนองมัก02เพราะว่าหยัง02ทะเบียนรถอีหลาน้อย902นี่คือเลขที่บ่าวหนองมักเด้902แล้วก็ถ้าเป็นเลข อันนี้บ่าวหนองก็มักอยู่69 69บ่าวหนองก็มักอยู่05 05ก็มักเพราะว่าหยัง เพราะว่าบ่าวหนองไปวัดหลวงปู่หมุน บ่าวหนองไปวัดหลวงปู่หมุนมี FC บอกว่า ให้ซื้อเลข0550ไว้นำ แล้วก็0220บ่าวหนองว่าบ่าวหนองซื้อไว้อยู่เพราะว่ามันตรงกับเลขทะเบียนรถบ่าวหนองอีหลาน้อย0550กับ2002แต่ว่าเน้นคือ02กับ05อันนี้เพิ่นเน้น บ่าวหนองก็ว่าบ่าวหนองซื้อไว้อยู่ แล้วก็ เพิ่นว่าเลขดัง ถ้ามันมาเลขดัง เพิ่นย้านมันบ่มาตรง เพิ่นย้านมันมากลับกันเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขดังเพิ่นย้านมันมากลับกัน เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ แต่ก็บ่แน่เด้อเนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ เพราะว่าเลขดังสังเกตเบิ่งมันสิบ่มาตรงๆมันสิมาตกกลับ เลขตัวใดดัง ให้กลับเอา เพิ่นบอกสิเลขตัวใดดังให้กลับเอา เน้นตัวกลับ อย่าเน้นตัวตรงให้เน้นตัวกลับเพิ่นว่าจั่งซี้นะถ้าเลขมันดัง บ่แน่เด้ มันอาจสิมาก็ได้ คืองวดว่าหัน หลายคนก็เต็ง62มันบ่มาเห็นบ่มันมา26 <laughs> เดี๋ยวว่าล่ะครับ ก็คืออย่ามันเป็นงวดคืองวดว่าหันนั่นล่ะเพิ่นว่าอย่ามันเป็นคืองวดว่าหันล่ะก็บ่แน่เลขนี้อาจสิหามก็ได้ เลขบนอาจสิหามก็ได้หรืออาจสิเบิ้ลก็ได้ อาจสิเป็นเบิ้ลหน้าหรือหามหรืออาจสิเป็น เบิ้ลหลังก็ได้ แต่ส่วนโตบ่าวหนองเลขบนเด้อ บ่าวหนองมักเลขบน02บ่ฮู้จะเป็นหยังมักแฮงเลขบนนี่02 902นี่3ตัวบนนี่มักแต่ว่า69นี่ มักเป็นเลขล่างเพราะว่าเลขมันดังคือ96เลขดังคือ96บ่าวหนองก็ยังซื้ออยู่69ก็ยังซื้ออยู่ซื้อคือเก่า แต่ว่าพอเรามัก769พอเรามัก769แล้วก็เลข769หรือ976อีหยังนี่ เจ๊ผาแดงเรามักซื้อ เรามักตามครับ เรามักซื้อเลขแบบนี้ เจ๊ผาแดงเด้ ฉันบอกในเจ๊ผาแดง เจ๊ผาแดงเราสิมักซื้อเด้อ หลักๆ เด้อ เราซื้อ 659 679 นี่เพิ่นมัก เพิ่นซื้อแล้วซื้ออีก ซื้อแล้วซื้ออีก แต่ถ้าเลขติดศูนย์ อันนี้บ่าวหน่องบ่ฮู้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นก่อน เพิ่นอาจสิมาโค้งสุดท้ายก็ได้ หรือจั่งใด เลขเจ๊ผาแดงนะ ก็เห็นกันแล้วเนาะครับเนาะ เลขของอาจารย์นิรนามบ่าวหน่องก็ขึ้นตัวเลขให้ชัดเจน ลองจับคู่เบิ่ง ลองจับคู่ เลขมักพ่อเพิ่นสามตัว พ่อเพิ่นมักคือ 769 นี่คือเลขมักของอาจารย์นิรนาม เลขเบิ้ล 66 77 88 99 จักสิมาบ่มา ก็บ่มีไผฮู้ ลาวก็บอกบ่ได้ว่าเลขสิมาตัวใด แต่ว่าลาวมักเลขติดเก้า อาจารย์นิรนามลาวมักเลขติดเก้า ลาวว่าลาวมักเลขติดเก้า แต่จักสิเป็นเก้าหยัง หรือจักสิเป็นอิหยัง หรือสิบ่มาก็ได้เลขเก้า แต่ว่าลาวมัก ลาวว่าจั่งซี้ ลาวมักเลขติดเก้า ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ งวดวันที่ 1 เมษา 67 อาจารย์นิรนามครับ โค้งสุดท้ายแล้วล่ะ แต่คันมีมาเพิ่มเติม หรือจั่งใด เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอาคลิปลงให้เบิ่งนะครับเนาะ ใกล้ๆ มื้อเลขออก ถ้าเพิ่นมีเลขเพิ่มเติม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิเอามาลงให้เบิ่ง คันบ่มี คันบ่าวหน่องบ่ได้ลง ก็แสดงว่าเพิ่นเน้นตัวนั้นล่ะ 769 66 77 88 99 เลขเบิ้ลอาจารย์นิรนามครับ งวดวันที่ 1 เมษา 67 ผู้ใดมักก็ซื้อ ผู้ใดบ่มักก็ผ่าน เปรียบเทียบเป็นแนวทางนะครับเนาะ ไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆ หรือไว้ถ้าเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆ ที่เพิ่นให้ตัวเลขมา งวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันเก่า คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน ก็ขอให้ทุกคนสมหวังทุกประการ เฮ็ดหยังก็ให้ประสบความสำเร็จ ถูกหวยรวยเงินไปนำกัน ก็ขอทุกคนโชคดี งวดที่ 1 เมษา 67 สวัสดีครับ